สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกๆนักเรียนทุกคนนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนคลองบางน้ำจืดนะคะ ยินดีต้อนรับลูกๆทุกคนกลับสู่โรงเรียนนะคะ สู่วิถีใหม่ค่ะ New Normal เอ่อ Welcome back to school นะคะ คุณครูชั้นป สาม ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเลยนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ คุณครูจะทำขึ้นเพื่อทำความเข้าใจนะคะ ในการดำรงชีวิตในโรงเรียนนะคะ ในการเรียนในรูปแบบวิถีใหม่นะ เพื่อที่ให้การเรียนการสอนเนี่ยดำเนินไปได้ตามปกตินะคะ ที่อยู่ในสถานการณ์โควิด และที่สำคัญคือทางโรงเรียนก็ยังคำนึงถึงความปลอดภัยของนักเรียนเป็นหลักนะคะ ดังนั้นครูขอให้นับตั้งแต่วินาทีนี้ไปให้นักเรียนดูคลิปให้จบนะคะ เพื่อที่จะได้เข้าใจตรงกันเนาะ แล้วก็ปฏิบัติได้ถูกต้องเพื่อความปลอดภัยของตัวเองนะคะ ของเพื่อนร่วมชั้นนะคะ แล้วก็ของคนในครอบครัวด้วยนะคะลูก อ่า สำหรับการเตรียมตัวเปิดเรียนนะคะ โรงเรียนของเราจะเริ่มเปิดเรียนวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมนะคะ เป็นนักเรียนกลุ่ม เอ นะคะ มาเรียนในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม นักเรียนกลุ่ม บี มาเรียนในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เป็นครั้งแรกที่เราจะได้เจอกันในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะลูก อ่ะ สิ่งที่นักเรียนต้องนำมานะคะ ตั้งแต่ วันแรกจนจนถึงปิดภาคเรียนนี้เลยนะคะ ต้องนำมาทุกวันห้ามขาดเลยนะ เพราะเราไม่สามารถที่จะใช้ของเพื่อนได้นะคะ และคุณครูก็ไม่สามารถที่จะมีสำรองให้นักเรียนเพียงพอนะคะ หากท่านนักเรียนไม่เตรียมมาของตัวเองเนาะ อ่า สิ่งที่นักเรียนเตรียมมาทุกชิ้นจะต้องมีชื่อนะคะ หรือสัญลักษณ์ที่แสดงความเป็นเจ้าของเนาะ หากของใครหายไปคุณครูจะได้ตามหาให้ได้ถูกต้องนะคะ สิ่งแรกเลยก็คือ กระปุกนะคะ หรือกล่องใส่อาหารเนาะ กล่องใส่อาหารที่มีฝาปิดแล้วก็ช้อนส่วนตัวนะคะ อาหารค่ะ ต่อไปก็คือขนมและนมนะคะ ตามที่นักเรียนชอบเลยนะลูกนะ ไม่ต้องเผื่อเพื่อนนะคะ ลูกไม่ต้องเอามาเผื่อเพื่อน เอามาแค่พอทานนะคะ เพราะครูไม่ให้นักเรียนแบ่งปันเพื่อนนะคะ ช่วงนี้เพื่อความปลอดภัยเนาะ ความมีน้ำใจก็พักไว้ก่อนนะคะ ต่อไปน้ำดื่ม ให้หนูเตรียมน้ำดื่มมานะคะ ให้เพียงพอในการดื่มหนึ่งวันนะคะ เพราะคุณครูจะไม่ให้หนูดื่มน้ำเพื่อนนะคะ แต่คุณครูจะมีการมีน้ำสำรองไว้ให้ที่ห้องเรียนนะคะ แต่ก็มีอย่างจำนวนจำกัดเนาะ และคุณครูก็ไม่สามารถจะไปเติมให้นักเรียนได้ในระหว่างวันด้วยนะคะ เพราะว่าคุณครูจะต้องดูแลนักเรียนตลอดทั้งวันเนาะ คุณครูจะมีให้จำนวนจำกัด ดังนั้นนักเรียนเป็นไปได้ เตรียมมาให้เพียงพอสำหรับหนึ่งวันที่ตัวเองจะดื่มนะคะ สิ่งต่อไปที่นักเรียนจะต้องนำมานั่นก็คือสำคัญเลยจะต้องติดอยู่ตลอดนะคะ นั่นก็คือแมสนะคะ หรือหน้ากากอนามัย อย่างน้อย สาม ชิ้นนะคะ อย่างน้อย สาม ชิ้น เพราะเราต้องเปลี่ยน สาม ชั่วโมงครั้งนะคะ แล้วก็เจลแอลกอฮอล์ส่วนตัวเนาะ อ่ะ ต่อไปอุปกรณ์การเรียนนะคะ อุปกรณ์การเรียนที่นักเรียนต้องนำมาทุกวันนะคะ แล้วก็ต้องทำสัญลักษณ์เนาะ ก็ประกอบไปด้วยดินสอนะคะ กบเหลาดินสอของตัวเองไม่ให้ยืมเพื่อน คุณครูไม่มีสำรองให้ด้วย ยางลบของตัวเอง สีนะคะ เผื่อเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งหรือมีกิจกรรมคุณครูให้ระบายสีเนาะ ต่อไปไม้บรรทัดนะคะ สมุด สมุดโรงเรียนหากของใครยังมีเล่มเก่าเอาเล่มเก่ามานะคะ ยังเอางานเก่ามาส่งคุณครูด้วยนะ แล้วก็หากไม่พอนะคะ ทางโรงเรียนมีจำหน่ายให้แจ้งคุณครูประจำชั้นนะคะอ่ะ หนังสือจัดตามตารางเรียนนะคะ แล้วก็กระปุกเล็กๆนะคะ ใส่เศษดินสอเนาะ ครูไม่ให้ลุกขึ้นเพ่นพ่านนะคะ เพื่อป้องกันความเสี่ยงนะคะ ต่อไปทั้งหมดทั้งสิ้นที่ครูเอ่ยมาให้หนูเอาใส่ถุงผ้ามานะคะลูก ทำไมต้องใส่ถุงผ้าล่ะคะ เพราะบางคนใส่ถุงพลาสติกมา ถุงพลาสติกมันอาจจะขาดได้เนื่องจากสัมภาระหนูเยอะนะคะ แต่ถ้าอุปกรณ์การเรียนเนี่ยก็ใส่กระเป๋านักเรียนเนาะ แต่ถ้าพวกสัมภาระอื่นยิบย่อยให้เป็นไปได้ใส่ถุงผ้านะคะลูก ถ้าถุงผ้ามีชื่อด้วยก็จะน่ารักมากนะคะ อ่า ต่อไปวันแรกของการเปิดเรียนนักเรียนทุกคนจะต้องนำบัตรประจำตัวประชาชนมานะคะ นำมาทำไมนะ นำมาเพื่อยืนยันตัวตนในการตรวจ เอ ที เค นะคะ บัตรจริงนะคะ ลูกก็จะต้องเสียบกับเครื่องเสียบบัตรนะ เพื่อที่จะเอาไว้เป็นประวัติของนักเรียนนะคะ ว่า อ่า นักเรียนคนนี้ได้ตรวจ เอ ที เค แล้วนะ อ่า ผ่านไม่ผ่านหรือพบเชื้อหรือว่ายังไงนะคะ อันนี้นะ สำหรับบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ สำหรับนักเรียนที่ยังไม่ได้ทำนะคะ อ่า ประชาชนชาวไทยทำบัตรประจำตัวประชาชนได้แต่ เจ็ด ขวบนะคะ ซึ่งหนูก็หลายคนที่ยังไม่ได้ทำเนี่ยให้ไปทำซะนะลูกนะ เพราะว่าเราจะต้องใช้ในการยืนยันตัวตนตอนสอบ เอ็น ที ด้วยเหมือนกันนะคะ นะ แต่สำหรับวัน วันที่จะเปิดเรียนถ้านักเรียนไม่ได้นำมา นักเรียนไม่ยังไม่มีไม่เป็นไร ให้นักเรียนใช้สูติบัตรแทนได้นะคะลูก อ่ะ ต่อไป ข้อตกลงในการมาเรียนที่โรงเรียนนะคะ มีดังนี้ข้อที่หนึ่ง เว้นระยะห่าง หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะ นะ หนูต้องเว้นระยะห่างกับเพื่อน ไม่เข้าใกล้เพื่อน ไม่เล่นกับเพื่อนนะคะ พักก่อนเนาะ แล้วก็แค่ได้เห็นหน้ากันเฉยๆนะคะ นะ ต่อไปสวมหน้ากากอนามัยตลอดทั้งวันไม่ถอดยกเว้นรับประทานอาหารนะคะ ล้างมือให้ถูกให้ถูกตามลักษณะนะคะ ก็เนี่ยตามขั้นตอนตามภาพเลยทั้งหมด เจ็ด ขั้นตอน เดี๋ยวมาโรงเรียนครูจะสอนอีกครั้งหนึ่งเนาะ ต่อไปการล้างมือเราจะต้องล้างเมื่อเราสัมผัสของส่วนรวม เช่น นักเรียนเปิดประตู อ่า จับประตู หรือนักเรียนเข้าห้องน้ำ ออกจากห้องน้ำเสร็จเรียบร้อย ทำภารกิจเสร็จมีสบู่เหลวนะคะ หน้าห้องน้ำล้างมือให้เรียบร้อย ก่อนเข้าห้องทุกครั้งหน้าห้องจะมีสเปรย์แอลกอฮอล์นักเรียนฉีดก่อนเข้าห้องทุกครั้ง นะคะ ต่อไปนะลูกนะ อ่าอุปกรณ์การเรียนนะคะ แล้วเครื่องใช้ส่วนตัวต่างๆ ไม่ให้ใช้ร่วมกับผู้อื่นนะคะอ่ะอันนี้คือตัวอย่างนะ ที่ใส่เศษดินสอนะคะ หรืออาจจะเป็นกระปุกอะไรก็ได้เล็กๆนะคะ เพื่อที่เราจะได้ช่วยกันรักษาความสะอาดห้องเรียนด้วยนะคะ ในทุกวันตอนเย็นนักเรียนจะไม่มีเวรประจำวันนะลูกนะ คุณครูจะเป็นคนทำทำความสะอาดให้นักเรียนทุกวันนะคะ เมื่อเปลี่ยนเมื่อเปลี่ยนกลุ่มเรียนนะคะ อันนี้บอกให้ผู้ปกครองเพื่อความสบายใจเนาะนะคะ ต่อไป หากนักเรียนมีอาการเจ็บป่วยนะคะ เช่นนักเรียนมีอาการปวดหัว ตัวร้อน เจ็บคอ หายใจไม่สะดวก ท้องเสียนะคะ อาการพวกนี้ถ้ามีตอนเช้าแจ้งคุณครูเลยค่ะ เริ่มตั้งแต่ตรวจวัดอุณหภูมิตอนเช้าเลยนะคะ คุณครูตรวจวัดอุณหภูมิปุ๊บ บังเอิญว่าหนูไข้สูงนะคะ ผู้ปกครองเตรียมตัวเลยค่ะลูก ผู้ปกครองเตรียมตัวรับเลยค่ะ ไข้ไข้สูงปุ๊บครูจะโทรหาผู้ปกครองเลย ให้ผู้ปกครองมารับนักเรียนกลับบ้านเลยนะคะ หรือถ้าระหว่างวันนักเรียนมีอาการดังนี้คุณครูก็จะโทรให้ผู้ปกครองมารับนะคะ ที่สำคัญเลย หากนักเรียนไม่ได้เป็นอะไรหรอกค่ะ ไม่มีอาการอะไรทั้งสิ้นแหละ แต่พบว่าคนในครอบครัวหรือบุคคลใกล้ชิด พบเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ ก็ขอให้แจ้งคุณครูประจำชั้นโดยด่วนนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ ลูกสำหรับตารางเรียน จัดตารางเรียนจัดหนังสือมาตามตารางเรียนออนไลน์ก่อนเนาะ แต่เวลาเนี่ยก็เป็นไปตามมาโรงเรียนนะคะ เราจะเริ่มเรียน แปดโมงตรงนะคะ จนเราจะเลิกเรียนบ่ายสามครึ่งนะคะ อ่ะ ต่อไปอุปกรณ์ต่างๆของนักเรียนนะคะ เครื่องแบบนะ เครื่องแบบนักเรียนและอุปกรณ์ที่โรงเรียนจะต้องจำหน่ายเช่น สมุดนะคะ หรือเครื่องแบบนักเรียนเนี่ย แล้วก็ผู้ปกครองนะคะ สามารถสั่งได้ที่ครูประจำชั้นนะคะ เพราะว่าทางสหกรณ์จะไม่เปิดให้บริการจะสั่งผ่านครูประจำชั้นนะคะ เพราะว่าลดความแออัดลดความเสี่ยงเนาะ ถ้าไปแออัดกันที่ห้องสหกรณ์มันจะเสี่ยงนะคะ ดังนั้นก็สั่งผ่านครูประจำชั้นสั่งได้เลยเนาะ ต่อไปการแต่งกายนะคะ จันทร์อังคารพฤหัสใส่ชุดนักเรียนนะคะ จันทร์อังคารพฤหัสใส่ชุดนักเรียนนะคะ ต่อไปวันพุธนะคะ ใส่ชุดพละ วันพุธใส่ชุดพละนะคะ วันศุกร์ใส่ชุด ใส่เสื้อขาวกับกางเกงนักเรียนหรือกระโปรงนักเรียนนะคะ ใส่แทนใส่แทนเสื้อนักเรียนนะคะ นักเรียนชายก็ใส่เหมือนใส่ชุดนักเรียนเลยแค่เปลี่ยนเสื้อนะคะ เสื้อธรรมะสามารถสั่งได้ที่ครูประจำชั้นนะคะ มีไซส์มีอะไรที่ครูประจำชั้นแจ้งไปแล้วแล้วเนาะ โอเคนะคะอ่ะต่อไปนะคะ การดำเนินชีวิตในโรงเรียนตามวิถี New Normal นะคะ เราจะทำอย่างไร เราจะอยู่อย่างไรให้รอดปลอดภัย เริ่มตั้งแต่สเต็ปที่หนึ่งนะคะ สเต็ปที่หนึ่ง การเข้าโรงเรียนเลยนะคะ เราจะเข้าเรียน เข้ามาในโรงเรียนในรูปแบบ drive thru นะคะ คือเราเข้าด้านฝั่งประตูฝั่ง สามแยกเลยอะค่ะนะ เข้ามาประตูทางเข้าทางเดียวนะคะ เข้ามาทั้งมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถจักรยานยนต์ เมื่อเราเข้าแล้วเราจะมีจุดจอดสามจุดนะคะ เป็นกรอบสีเหลืองเนาะ อ่า ลงจากรถคุณครูรับนะคะ สวัสดีคุณครูตรวจวัดอุณหภูมิแล้วก็ ขึ้นอาคารเรียนนะคะ อย่าลืมนักเรียนทุกคนจะต้องผ่านการผ่านจุดคัดกรองนะคะ เพื่อวัดอุณหภูมิแล้วก็ออกทางประตูฐานพระได้เลยนะคะ อันนี้คือวิธีการส่งแบบ drive thru นะคะ เราจะไม่ ให้ผู้ปกครองนะคะ จอดรถแล้วก็รอนักเรียนขึ้นอาคารเรียนหรือต้องส่งนักเรียนถึงอาคารไม่ต้องนะคะ ครูจะจัดการให้นะคะ ผู้ปกครองส่งปุ๊บนักเรียนลงจากรถกลับได้เลยนะคะ ทุกอย่างเป็นหน้าที่ของคุณครูต่อจากนั้นเนาะ หากมีอะไรนักเรียนตรวจพบว่าป่วยอะไรคุณครูจะโทรแจ้งผู้ปกครองมารับในภายหลังนะคะอ่ะต่อไป step ที่สองนะคะ ก็คือการขึ้นอาคารเรียนนะ เมื่อนักเรียนผ่านจุดคัดกรองแล้ว อาคารเรียนเราจะอยู่อาคารบุญนำพานะคะ อาคารเดิมนะลูกนะ เข้ามาถึงนะคะ นักเรียนถอดรองเท้าก่อนขึ้นแผ่นกระเบื้องนะคะ ถอดรองเท้าเสร็จขึ้นฝั่งเดียวนะคะ ลูกขึ้นฝั่งเดียวนะ ใต้ถุนอาคารเราเปลี่ยนไปแล้วเนาะ อ่ะ เราขึ้นฝั่งเดียวนะคะ ขึ้นฝั่งห้องครูยุ้ย หนูจำได้ใช่ไหมลูก อ่ะ ขึ้นฝั่งทางห้องครูยุ้ยฝั่งเดียว ไม่อนุญาตให้จับราวบันไดนะคะ ไม่อนุญาตจับราวบันได เพราะราวบันไดเป็นจุดสัมผัสร่วมกันนะคะ เราจะไม่จับราวบันไดเดินขึ้นไปค่ะลูกขา เราจะเดินขึ้นไปที่ชั้นสามนะคะ เดินขึ้นไปที่ชั้นสาม แล้วจะจะพบห้องเรียนของชั้นปสามนะคะ หน้าห้องเนี่ยก็จะบอกเลยว่าเป็นชั้นปสามทับอะไร อยู่สามทับหนึ่งก็เข้าสามทับหนึ่ง สามทับสองก็เข้าสามทับสอง สำหรับประตูทางเข้า ให้นักเรียนเข้าประตูฝั่งที่มีเจลแอลกอฮอล์นะคะ มีสเปรย์แอลกอฮอล์ทางเดียวเท่านั้น คุณครูจะเปิดประตูไว้ ไม่ให้นักเรียนเปิดประตูเข้าเปิดประตูออกนะคะ ประตูจะเปิดตลอดเพื่อที่จะลดการสัมผัสของนักเรียนนะลูกนะอ่า ต่อไปนะคะ การเข้ามาอยู่ในห้องเรียนนะคะ ห้องเรียนของเรานะ จะจัดในลักษณะนี้นะคะ แต่โต๊ะติดติดกันไม่ได้หมายความว่านักเรียนจะนั่งติดกันนะคะลูก นักเรียนนั่งแยกค่ะ ห่างกันนะคะ โต๊ะติดกันนี่เป็นโต๊ะ A กับโต๊ะ B เนาะ นักเรียนที่อยู่กลุ่ม A นะคะ ก็มาถึงก็นั่งที่โต๊ะ A มีสัญลักษณ์อยู่ทางด้านมุมซ้ายมือของโต๊ะนะคะ นักเรียนที่อยู่ในกลุ่ม B นะคะ ก็นั่งโต๊ะ B นะคะ คนละโต๊ะกับโต๊ะ A เนาะ พอตอนเย็นหนูเลิกเรียนคุณครูก็จะทำความสะอาดโต๊ะทุกตัวนะคะ โต๊ะเก้าอี้ทุกตัว ใต้โต๊ะไม่อนุญาตให้เอาอะไรไว้เลยนะคะ ขนกลับบ้านทุกชิ้นนะคะ ไม่ให้เอาของไว้ที่โต๊ะเรียนของตัวเองนะคะ แค่พักไว้ระหว่างวันได้แต่ไม่อนุญาตให้เอาไว้ได้นะคะ ระหว่างวันเนี่ยโต๊ะของสมมุติว่านักเรียนกลุ่ม B มาเรียนใช่ไหม โต๊ะของ A เนี่ยนักเรียนสามารถตั้งสัมภาระได้นะคะอ่าครูจัดให้แบบนี้เพื่อให้นักเรียนได้ตั้งสัมภาระนะคะ เพราะสัมภาระค่อนข้างเยอะเนาะ ต่อไปนะคะ อ่ะ กิจกรรมระหว่างวันนะคะ เราก็เรียนกันตามปกติโดยการดูแลของครูประจำชั้นนะคะ แล้วก็อาหารกลางวันนะคะ การรับประทานอาหารกลางวันนะ เริ่มจากขนมก่อน เอาเราเคลียร์เรื่องขนมก่อน โรงเรียนไม่มีการจำหน่ายขนมนะคะ นักเรียนสามารถนำมาจากบ้านได้ นมให้นำมาจากบ้านก่อนนะคะ โรงเรียนยังยังไม่แจกเนาะ ค่อยแจก เดี๋ยวโรงเรียนจะแจกครั้งเดียวนะคะ ให้นักเรียนนำนมกล่องนะคะ จากบ้านนำมาเลยนะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนดื่มนะคะ ในช่วงเวลาที่ทางโรงเรียนกำหนดนะคะ อ่ะ อาหารขนมนำมาเฉพาะที่เราพอทานไม่ต้องเผื่อเพื่อนไม่ต้องเผื่อคุณครูนะคะ ขนมนำมาเป็นขนมแห้งๆนะคะ ลูกไม่เอาขนมที่เป็นน้ำนะ บัวลอยไข่หวานนะคะ ไม่ต้องนะลูกนะ บัวลอยไข่หวานเอยถั่วเขียวต้มมันไม่ต้องเอามานะลูกนะ เอาขนมแห้งๆมานะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เลอะเทอะสกปรกบนห้องเรียนนะคะ ลูกอ่าเอามาที่ตัวเองชอบแล้วก็ไม่ต้องเผื่อเพื่อนนะ ย้ำว่าเอามาแต่พอดีนะคะ ไม่ต้องมากเกินไปนะเราไม่ได้มีปาร์ตี้นะคะ อ่ะ ต่อไปนะลูกนะ ห้องน้ำ ขอโทษนะคะ ห้องน้ำนะ ห้องน้ำชาย อ่า ห้องน้ำชาย เราจะใช้หมายเลขห้ากับหมายเลขหกนะคะ เป็นห้องน้ำที่อยู่หลังห้อง เอ่อ สองทับหนึ่ง อ่ะ ไอ้ หนึ่งทับสอง อะค่ะ อยู่หลังห้องปหนึ่งทับสองนะคะ ลูก ห้องน้ำแรกเลยนะ ผู้ชายเข้าไปปุ๊บ จะมีเขียนว่าปสาม ทำไมต้องแยกห้องน้ำ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่า อ๋อ เนี่ยมันเป็นห้องน้ำของนักเรียนปสาม บังเอิญนักเรียนปสามตรวจพบว่ามีเชื้อเนี่ย เราก็จะได้รู้แล้วก็ได้กำจัดพื้นที่ในการติดเชื้อนะคะ อ่า อยู่นักเรียนปสามนะลูกนะ ห้องห้ากับห้องหกของผู้ชายนะคะ ต่อไปห้องน้ำผู้หญิงนะ ห้องน้ำผู้หญิงเป็นห้องน้ำใหม่นะคะ ลูกอยู่ติดฝั่งอาคารโอบบุญเนาะ จะเป็นห้องที่สิบเจ็ดกับสิบแปดนะคะ นักเรียนสังเกตได้นะคะ หน้าห้องน้ำทุกห้อง เราจะมีเจลแอลกอฮอล์นะคะ หรือสบู่เหลว ให้นักเรียนได้ล้างมือเมื่อเสร็จภารกิจแล้วนะคะ เมื่อเสร็จภารกิจออกมาล้างมือให้เรียบร้อย ล้างมือให้สะอาดเนาะ แล้วก็รีบขึ้นห้อง การเข้าห้องน้ำครูจะให้มาแค่ หนึ่งคนเท่านั้นนะคะ ครูจะไม่ให้มาเยอะ เพราะถ้ามาเยอะหนูจะไปเล่นกันนะคะ รีบเข้าห้องน้ำแล้วก็รีบกลับขึ้นห้องเนาะ เพื่อที่จะ เอ่อ ถ้าใครขึ้นช้าเนี่ย ถ้าใครมาเข้าห้องน้ำนานแล้วขึ้นช้าเพื่อนข้างเพื่อนบนห้องที่ปวดห้องน้ำก็จะไม่ได้เข้าห้องน้ำ เพื่อที่จะไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนรีบเข้าแล้วก็รีบขึ้นห้องนะคะ แล้วก็ลดความเสี่ยงด้วยเนาะ คุณครู คุณครูไม่สามารถจะวิ่งไล่ตามหรือเที่ยวตามหานักเรียนได้นะคะ เพราะครูจะต้องดูแลความเรียบร้อยนักเรียนส่วนใหญ่นะคะ ลูกต่อไปถังขยะนะ ถังขยะเรามีกันทุกห้องเรียนแต่เราจะตั้งไว้ข้างนอกนะคะ คุณครูได้ตั้งไว้ข้างนอกเนาะ มีสองแบบ ก็คือมีถังสีแดงนะคะ กับสีน้ำเงินนะ สีแดงเนี่ยจะเป็นขยะติดเชื้อ นักเรียนมีทิชชู่นะคะ หรือหน้ากากอนามัยใส่ในถังสีแดงนะลูกนะ ใส่ถังขยะเสร็จก็ล้างเจลแอลกอฮอล์แล้วก็เข้าห้องเรียนนะคะ ต่อไปถังสี น้ำเงินนะคะ ก็เป็นขยะทั่วไปถุงพลาสติกนะคะ เศษดินสออะไรใส่ในนี้นะคะ โอเคเนาะ แล้วเดี๋ยวคุณครูจะจัดการนำไปทิ้งในตอนเย็นเองนะจ๊ะ ต่อไปการทิ้งขยะเข้าใจเนาะ ของเล่นค่ะ เครื่องเล่นต่างๆ ไม่อนุญาตให้นักเรียนเล่นนะคะ แล้วก็ไม่อนุญาตให้นักเรียนนำของเล่น ส่วนตัว นะคะ มาเล่นด้วยนะคะ เพราะเดี๋ยวมาแบ่งมาอะไรกันไม่ได้เนาะ เสี่ยงนะคะลูก อ่า เราไม่เล่นนะคะ เห็นไหมครูจะกั้นไว้เลยนะคะ ไม่เล่นนะ ปสามแล้ว จริงๆ ปสามเขาก็ไม่ให้เล่นเครื่องเล่นนี้หรอกลูก มันเป็นเครื่องเล่นของน้องอนุบาลนะคะ อ่ะ ต่อไป อ้าว ผู้ปกครอง อันนี้เป็นความกังวลของผู้ปกครองด้วยแหละเนาะ คุณครูเข้าใจนะคะ นะ ถ้าหากนักเรียนมีอาการป่วยข้างต้นที่ครูได้ที่คุณครูได้แจ้งกันไปนะคะ มีอาการป่วยข้างต้นเนี่ย อ่า ถ้าไม่ได้ ถ้าตรวจแล้ว ตรวจ เอ ที เค ไม่ได้ขึ้น สองขีดนะคะ ขึ้นแค่ขีดเดียวเนี่ย ครูก็จะพานักเรียนมาพักที่ห้อง isolation นะคะ พักรอ แล้วก็ติดต่อผู้ปกครองให้มารับ ผู้ปกครองต้องมารับทันที หากผู้ปกครองไม่ได้มารับนักเรียนก็ต้องเรียนอยู่ในห้องนี้นะคะ นะ ต้อง ต้องอยู่ในห้องนี้ โดยการดูแลของครูดันและครูแนนนะคะ นะ อยู่ในห้องนี้ ห้องนี้จะอยู่ตรงใกล้กับอาคารอนุบาลนะคะ อยู่ติดฝั่งถนนเนาะ เรียกว่าที่เขาเขียนข้างบนว่าห้องสมุดนะคะ ห้องสมุดชุมชนน่ะนะคะ นะ เสร็จแล้วหากนักเรียนตรวจพบสองขีด ผู้ปกครองไม่ต้องเป็นกังวล ทางโรงเรียนจะประสานโรงพยาบาลให้มารับตัวนักเรียนทันทีนะคะ แล้วก็แจ้งผู้ปกครองทราบต่อไปเนาะ อย่าลืมนะคะ นี่ก็คือจุดพักคอย หากว่าคุณครูโทรแจ้งปุ๊บ ผู้ปกครองมาถึงแล้วให้โทรหาครูประจำชั้น ครูประจำชั้นจะประสานกับครูแนนครูดันให้เตรียมนักเรียนส่งให้ผู้ปกครองนะคะนะ เราจะไม่ให้นักเรียนที่ป่วยอยู่ในโรงเรียนนะคะ เพื่อลดความเสี่ยง เพราะคนที่ป่วยก็ภูมิต้านทานต่ำเนาะ หากเกิดการติดเชื้อกันอาจจะติดง่ายนะคะ ต่อไปค่ะ การกลับบ้านนะ การกลับบ้านเนี่ยมีด้วยกันด้วยกัน มีด้วยกันสองวิธีนะคะ นั่นก็คือผู้ปกครองมารับนะคะ นั่งวินมอเตอร์ไซค์ อ่ะ ผู้ปกครองมารับหรือการนั่งวินมอเตอร์ไซค์เราจะมีบัตรประจำตัวนักเรียนให้นะคะ สำหรับผู้ปกครองที่มารับนักเรียน เดี๋ยวคุณครูจะแจกให้ในวันที่ ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบห้า นะคะ นะ แจกฝากนักเรียนไป ผู้ปกครองมาถึงปุ๊บ ก่อนที่จะออกมาจากบ้านนะคะ คำนวณเวลาเนาะ ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีโทรหาครูประจำชั้นก่อนนะคะ ไลน์มาโทรมา พยายามอย่าไลน์นะคะ เพราะคุณครูอาจจะไม่ได้ยินเสียงเนาะ อาจจะแบบไม่ได้นั่งอ่านไลน์อยู่ตลอด ให้โทรเลยนะคะ โทรเลยแต่โทรไลน์ก็ได้ครูจะเปิดเสียงไว้นะคะ โทรมาเลยคุณครูขาแม่ของน้องอะไรของน้องก้าวของน้องแนนมารับแล้วนะคะ อ่า เอ่อ อีกสิบนาทีถึงค่ะ หรืออีกยี่สิบนาทีถึงค่ะ ครูก็จะได้เตรียมตัวนักเรียนไว้ ลูกจัดกระเป๋าไว้ให้เรียบร้อยนะ เดี๋ยวผู้ปกครองจะมารับ อ่า พอมาถึงปุ๊บ ผู้ปกครองยื่นบัตรให้กับครูประชาสัมพันธ์ ครูประชาสัมพันธ์ก็จะประชาสัมพันธ์เรียกนักเรียนให้ลงมา โดยที่ผู้ปกครองจะไม่ต้องมารอนักเรียนและทางโรงเรียนไม่อนุญาตให้นักเรียนลงไปรอผู้ปกครองนะคะ เพราะว่ามันเสี่ยงนะคะ เราจะไม่ให้มีใครรอใครกันนะ อ่า อาจจะ นิดหน่อยนะคะ เหลื่อมกันนิดนึงสำหรับการนั่งวินมอเตอร์ไซค์อ่าบางคนไม่สะดวกมารับ จะฝากลูกกับวินมอเตอร์ไซค์พยายามนะคะ ไม่ใช่พยายามเลยอันนี้คือ ครูสายชั้นป สาม ประชุมคุยกันแล้วนะคะ ขอให้เป็นวิน คนไหนคนนั้นนะคะ เป็นวินมอเตอร์ไซค์คนไหนคนนั้น ครูยกตัวอย่างนะคะ สมมุติว่าเด็กหญิง เอ มาวินแบบที่โบกเอง นักเรียนป สาม ผู้ปกครองบางคนก็ว่าลูกโบกโบกได้แล้วใช่ไหมคะ ก็โบกเองอ่ะพอโบกไปปุ๊บเป็นยังไงคะ ไม่รู้ว่าไปโดนวินคนไหน บังเอิญว่าเขาติดเชื้อเราก็ไม่รู้ แต่ถ้าหากเด็กหญิง เอ เนี่ยได้อ่ากำหนดไว้แล้วว่าต้องเป็นนาย บี เท่านั้นที่มารับอ่านาย บี ก็ถือบัตรนี้ไปแจ้งประชาสัมพันธ์ ประชาสัมพันธ์ก็เรียกนักเรียนนะคะ สามารถให้เบอร์คุณครูกับวินมอเตอร์ไซค์ได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าหากนาย บี ติดโควิดนะ เด็กคนนี้ก็จะได้รู้ว่า อ๋อ นาย บี ติดโควิด เราเสี่ยงนะ เพราะเราไปกับนาย บี ทุกวัน เข้าใจไหมคะ เพื่อความปลอดภัยนะ ขอให้เป็นวินคนไหนคนนั้นนะคะ นะ ไม่ใช่วินที่โบกเอาเองนะคะ เพื่อความปลอดภัยของนักเรียน ขอให้ผู้ปกครองเข้าใจด้วยนะคะ ต่อไปถ้าเป็นกรณีรถรับส่งล่ะคะ ถ้าเป็นกรณีรถรับส่ง ให้นักเรียนจำชื่อเจ้าของรถให้ได้นะคะ ผู้ปกครองคะ ให้นักเรียนจำชื่อเจ้าของรถให้ได้นะคะ เพราะทางโรงเรียนจะประชาสัมพันธ์ชื่อเจ้าของรถ เช่น รถตาเชงมารับนักเรียนแล้วนักเรียนท่านคนใดอยู่รถตาเชงให้มาเตรียมตัวขึ้นรถได้แล้วค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นนักเรียนจะต้องจำชื่อรถรับส่งให้ได้นะคะ เพื่อที่จะเวลาประชาสัมพันธ์จะได้เตรียมตัวถูกเนาะ ต่อไปนะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนนะ ปฏิบัติตามที่ครูกำหนดอย่างเคร่งครัด เพื่อความปลอดภัยของทุกคนและการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องนะคะ คุณครูขอขอบพระคุณผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ที่ดูแลนักเรียนตลอดระยะเวลาของการเรียนออนไลน์นะคะ งานทุกชิ้นนะคะ ให้นักเรียนนำมาส่งคุณครูประจำวิชานะคะ เพื่อที่จะเป็นหลักฐานนะ ในการตรวจนะคะ แล้วก็ในการประเมินผลนักเรียนต่อไป ขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ที่ให้ความร่วมมือด้วยดีตลอดมา ขอบคุณค่ะ